สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม มีรถมานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะ คันนี้นะครับเป็น Toyota Sienta นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัว Sienta นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า V นะ คันนี้มาพร้อมกับสีดำนะครับผมสภาพเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับทั้งเอ่อทั้งในเรื่องของภายนอกนะครับ ภายในนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ของเขานะครับ ผมครบพร้อมนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังเล็งๆนะครับกำลังสนใจนะครับ หารถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากได้รถคันใหญ่นะครับ ไม่อยากได้ตัวแบบ พี พี วี นะครับผมลองมองคันนี้ดูนะครับ เป็นมินิ เอ็ม พี วี นะครับผมสามารถได้นั่งนั่งได้นะครับถึงเจ็ดคนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าสภาพของเขาเนี่ยน่าใช้ไหมนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันนะครับ จากด้านหน้ากันเลยนะครับผม คันนี้นะครับได้ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมาเรียบร้อยนะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะครับผมกันชนด้านหน้านะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มีคิ้วโครเมียมตัดมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าลงตัวเลยนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกของเขามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันครบเลยนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ ด้านหน้านะครับ กล้องมองภาพด้านหน้าของเขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ หนึ่งจุดนะครับ ทะเบียน เจ็ดเจ็ดสองแปด นะครับ ทะเบียนสวยอีกแล้วนะครับ ผมคันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยนะครับทูโทนปัดเงานะ ของเขาจะอยู่ที่ อาร์ สิบหก นะครับผมคันนี้ได้ยางเป็นยางมิชลินนะครับ ปลายปีนะครับผมปลายปี ยี่สิบสาม นะ เป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับผมก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลย เพราะว่า เป็นปลายปีผลิตนะครับที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็คือ เดือนธันวาจะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็มาใช้ปี ยี่สิบสี่ นะ ก็ถือว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมสภาพก็โอเคอยู่นะล้อไม่มีเบียดนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยช่วงล่างนะครับต่างๆนะถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับผมคันนี้ได้เป็น ด้านหน้าเนี่ยเป็นระบบดิสนะครับผมด้านหลังเป็นดรัมนะครับผมก็ใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างคันนี้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับ สีสันตัวรถนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับสีดำปกติเนี่ย จะดูแบบ เออถ้ามีรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ยจะดูง่ายมากนะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับมีติดมาให้รอบคันแบบนี้นะครับ ฟิล์มยังสภาพสวยๆอยู่เลยนะครับพี่ๆเอาไปไม่ต้องไปทำใหม่แล้วนะครับผมกระจกทุกบานนะครับไม่มีการเปลี่ยนมานะครับเป็นกระจกเดิมของ Toyota นะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตรงนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับผม ให้ดูด้านข้างกันบ้างนะครับนี่ ล้อสภาพสวยนะครับทั้งสี่วงนะสภาพสวยเลยไม่มีเบียดเลยนะครับผมประตูสไลด์ต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะ มาด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับไฟทับทิมอยู่ด้านล่างสองตำแหน่งนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับอยู่ด้านบนนะในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับไอ้ตรงม่านไฟฟ้านะครับผม สภาพม่านไฟฟ้าสวยนะครับผมไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับด้านหลังนะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะครับสภาพโคมของเขาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไอ้น้ำต่างๆไม่มีเข้ามาเลยนะครับผมคันนี้ได้กล้องมองภาพสามร้อยหกสิบองศานะครับผม จะแสดงผลตรงหน้าจอกลางนะครับขนาด หกจุดแปด นิ้วนะสภาพของเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของภายนอกนะครับด้านคนขับกันบ้างนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ รอยเฉี่ยวชนไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ตัวมือจับนะครับมีแต่งมาให้นิดนิดหน่อยนะครับเป็นตัวกันรอยนะครับผมเป็น สีอลูมิเนียมนะครับผมสีเงินนะครับแบบนี้ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ รับชมรอบคันกันไปแล้วนะครับผมสภาพ ภายนอกเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมว่า จะสวยสู้ภายนอกได้ไหมนะครับผม ไปกันครับ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยนะครับผมแผงประตูด้านคันนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่มี ริ้วรอยนะครับอันนี้เป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาทำความสะอาดให้นะครับผมในส่วนของที่พักแขนตรงนี้นะครับเป็นแบบหนังนะ ปุ่มกดกระจกต่างๆนะครับปรับลดได้ตามปกตินะครับตรงนี้เป็นปุ่มพับ พับกระจกข้างนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะ ในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับผมเบาะเป็นรางเลื่อนธรรมดานะครับยังไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้านะในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับผมมีสัญลักษณ์Sienta ให้ตรงนี้นะครับผม เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะ สภาพค่อนข้างสวยครับไม่มีรอยฉีกขาดให้เห็นเลยนะครับพวงมาลัยก็สภาพสวยนะครับเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ อยู่ในสภาพสวยเลยนะครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับการใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ มีหนึ่งตำแหน่งนะครับสำหรับแก้วให้วางแก้วตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะทั้งซ้ายและขวานะครับผม ปุ่ม Push Start นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะอยู่ตรงนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆเลยนะ ในส่วนของหน้าจอนะครับคันนี้ได้หน้าจอมาเป็นแบบ เอ่อ ทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ย หกจุดแปด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะ Android Auto นะครับ Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะ คอนโซลด้านหน้านะครับถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ หน้าปัดต่างๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ แอร์คันนี้นะครับได้เป็นแบบออโต้เป็นดิจิตอลออโต้นะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ ออโต้ด้วยเช่นกันนะครับมี โหมด manual ตรงนี้นะครับมาให้ใช้งานด้วยนะ ภายในนะครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะ ระบบไฟต่างๆนะครับ อ่าใช้งานได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของม่านตรงนี้ ม่านบังแดด ถือว่าสภาพสวยนะครับแต่ไม่มีไฟให้นะ ตรงม่านบังแดด นี่ระบบไฟต่างๆนะครับระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมต่อกันนะครับในส่วนของแถวที่สองนะครับ ของเขามีเอ่อพนักพิงตรงนี้มาให้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะตรงนี้นะครับผม เบาะหนังนะครับค่อนข้างสะอาดเลยนะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์เลยไม่มีฉีกขาดนะครับ ได้นะครับเดิมสีส้มนะครับโรงงานเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเขาปูพรมมาให้เรียบร้อยนะครับรอบคันเลยนะ ไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับพรมสีน้ำตาลแบบนี้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้มากๆนะครับ พี่ๆคนไหนหาอยู่นะครับคันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมป้ายแดงเนี่ยเกือบเก้าแสนเลยนะ อืมสภาพเบาะด้านหลังนะครับอันนี้เขาพับไว้หนึ่งเบาะนะ มีพรมมาให้นะครับนี่พรมอยู่ตรงนี้นะครับ เบาะด้านหลังนั่งได้จริงนะครับผมกว้างๆเลยเหลือๆนะครับสภาพ สภาพเบาะ ทั้งเจ็ดตำแหน่งนะครับผม สภาพสวยนะครับโดยรวมสภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะ อ๋อก่อนจะจากก่อนจะไปกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะเดี๋ยวมาดู ในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะครับ โครงสร้างตัวรถคันนี้นะครับตรงอันนี้เป็นเสา A นะครับ เหลี่ยมสันต่างๆนะครับคมสวยแบบนี้เลยนะครับผมหัวน็อตต่างๆนะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับตรงเม็ดอาร์คนะครับผมนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะครับไม่มีชั้นสีนะครับไม่มีคลื่นๆเลยนะครับเวลาลูบเนี่ยเรียบเนียนสนิทแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเสา B นะครับนี่เหลี่ยมสันชัดเจนแบบนี้นะครับผม ตัวล็อกต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสติกเกอร์ต่างๆนะยังอยู่ครบนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะนี่หัวน็อตนะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับผมไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะ นี่ รางเลื่อนนะครับทั้งซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับรางเลื่อนอัตโนมัติตรงนี้นะสำหรับตัวท็อปนะครับผมของเขาจะได้เป็นรางเลื่อนอัตโนมัตินะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น G นะรุ่นรองท็อปนะครับของเขาเนี่ย จะได้แค่ฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะที่เป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับก็คันนี้นะครับรุ่นท็อปแล้วนะครับได้เบาะหนังนะถือว่าคุ้มมากนะครับกับราคาที่เพิ่มมาอีกไม่กี่หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ตัว G นะครับ ตัวรองท็อปเนี่ยของเขาราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็เพิ่มมาอีกประมาณ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าคุณได้ฟังก์ชันนะครับ ได้ออปชันนะครับ ที่ คุ้มกว่ากันเยอะนะครับผมในราคาที่ห่างกันไม่มากนะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่สนใจคันนี้นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หกหกหกสอง นะครับ ปาแปงเพชรยนต์นะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ในส่วนของคานนะ มีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันครับ สำหรับเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ จะได้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ ผม หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ เครื่องยนต์ที่ทนนะครับ ประหยัดนะครับ อะไหล่ถูกนะ เจออู่ข้างนอกซ่อมได้นะครับ เข้าศูนย์ได้นะครับ มาดูกันนะครับ ในส่วนของ คานต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ของฝากระโปรงด้านหน้านะ นี่นะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ ผมสภาพเดิมโรงงานแบบนี้นะ ไม่มีจุด บุบนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับ รูกลมๆนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ผมหัวน็อตยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพสวยเช่นกันนะครับ หมุดไม่มีหลุดเลยนะครับ อันนี้สัญลักษณ์ Toyota นะครับนี่ เป็นฝากระโปรงจาก Toyota แท้แน่นอนนะครับ มาต่อกันนะครับ ในส่วนของคานด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ผมนี่สภาพหัวน็อตนะครับ ไฟเดิมนะครับของ Toyota นะนี่ คานต่างๆนะครับ จุดสีแต้มสีนะครับ หัวน็อตต่างๆ รู กลมๆนะครับ ตรงคานนะครับ ยังอยู่ในสภาพสวยเดิมนะครับ โรงงานนะนี่หัวน็อตนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะ รูต่างๆนะครับ กลมสวยแบบนี้นะครับ รับประกันได้นะครับ ไม่มีการชนด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะ ห้องเครื่องนะครับ สภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะ เราจะเช็คให้กับลูกค้านะครับ ทุกคันนะครับ ผม ว่ามีค่าได้มาตรฐานไหมนะครับ ถ้า ค่าแบตเตอรี่น้อยนะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยเราทำการเปลี่ยนให้นะครับ ผมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ ผมก็ถือว่า ไม่ได้แรงหวือหวานะครับ ผมแล้วก็ ใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ก็ถือว่าครบแล้วนะครับผมสำหรับรายละเอียดของเจ้า Toyota Sienta นะครับ หนึ่งจุดห้า V คันนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่รับฟังคลิปนี้จนจบแล้วนะครับ ตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าสนใจคันนี้นะครับ หรือ อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรเข้ามาหาผมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะยินดีครับปรึกษาพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ขอจบคลิป ไปเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้ว รบกวนพี่ๆนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับสำหรับที่ผมจะลงในวันถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ